นะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 4 นะครับของเดือน ธันวาคมนะครับ 2559 นะครับ กับทุ่งทานตะวัน สวยงามนะครับ บานสะพรั่งแล้วนะครับ ที่จังหวัดลพบุรีนะครับ ทางมาทางสระบุรีนะครับ แล้วก็วิ่งตรงมาเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ลงเขาขาดมานะครับ นิดหนึ่งนะครับ ก็จะมีนะครับทุ่งทานตะวันสวยงามครับ ทุ่งนี้ถือว่าจัดว่าสวยนะครับต้องมาเที่ยวชมและสัมผัสด้วยตัวเองนะครับ โอ้โหนะครับเที่ยวทั่วไทยนะครับกับนายดินทรายไม่ไปไม่รู้นะครับ ก็ต้องมาเที่ยวชมกันนะครับ กับบรรยากาศสวยงามนะครับ เป็นธรรมชาตินะครับ และที่สำคัญที่สุด บรรยากาศโอ้โหนะครับกำลังเย็นสบายนะครับเหมือนอยู่ห้องแอร์นะครับ คอนเวนชั่นนะครับ ดังนั้นก็ต้องมาเที่ยวชมและสัมผัส ดอกกำลังสวยนะครับ โอ้โหน่าตื่นเต้นอย่างมาก ๆเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ ที่ไม่รู้วันหยุดนะครับ จะไปที่ไหนนะครับ แนะนำให้นะครับ มาเที่ยวชมสัมผัสทุ่งทานตะวันกันได้นะครับกำลังสวยงามเลยนะครับ โอ้โหระยิบระยับไปนู้นนะครับโอ้ นะครับเวิ้งว้างเลยนะครับ จัดให้นะครับ ครับผม สวยครับ โอ้โหนะครับ โอเคนะครับ